มีกี่คน ครบไหม ห้าทับสาม ไหนยกมือ มีกี่คน ครบไหม ห้าทับสาม
ขอเชิญท่านประธานครับขึ้นจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กองตรง ถอดหมวก พนมมือ มือลง เตรียมตัวถวายราชสดุดี ท่านประธานตรงนั้นท่านประธานเชิญเชิญตรงนั้นเลย นั่งตรงนั้นหันหน้าเข้าหาเสด็จพ่อ ข้าลูกเสือ ชาติไทย ใจเคารพ ขอน้อมบาทวงพระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมมารี ทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือ ทรงอุตสา อบรมบ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสามภกิจ วิทยาเป็นอาภาของคุณ พุทธิ ไกร ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพ้นสดสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลางเอ่ยโอ้ลุก ทำระเบียบพระ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานครับได้กล่าวมอบลูกเสือและก็ให้โอวาทและก็ส่งนะครับกับพิธีเปิดของท่านครับท่านประธานได้รับเกียรติจากท่านปัญญา ไขสารนะครับ วันนี้ท่านประธานนะครับเชิญท่านประธานครับ ห้องห้อง ทำระเบียบพระ
สวัสดีนะครับ พี่น้องลูกเสือโรงเรียนบ้านถาวร ทุกคนนะครับวันนี้เรามาเข้าค่ายพักแรมที่ค่ายสุนิตา เมื่อเรามาเข้าค่าย ฝึกนะครับกิจกรรมต่างๆขอให้ลูกเสือเนตรนารีทุกคนนะครับตั้งใจ ทำกิจกรรมนั้นให้ลุล่วงนะครับ ให้มีความสามัคคีกันเป็นที่ตั้ง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับขอมอบ พี่น้องลูกเสือโรงเรียนบ้านถาวรให้ฝ่ายวิชากรค่ายสุนิตา เป็นผู้ฝึกอบรม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ
ตรงตรง ระเบียบครับ
ตรง ตรง จัดแถว นิ่ง ระเบียบพัก ครับนัดหมายนะครับ ในระหว่างอยู่หน้าธงชาตินั้นนะครับให้พวกเรายืนตรงนะครับในที่ตามระเบียบพักนั้นท่าที่สบายนะครับ ขอให้เราทำตามคำสั่งด้วยนะครับ หมู่บริการ ชักธงชาติสองท่านยกมือ ลดมือลงขอบคุณครับ หมู่บริการ นำร้องเพลงชาติหนึ่งท่านยกมือลดมือลงขอบคุณครับ หมู่บริการนำสวดมนต์หนึ่งท่านยกมือ ลดมือลงขอบคุณครับ ในระหว่างสวดมนต์นั้นนะครับผู้ใดที่นับถือศาสนาอื่นนะครับ ขอให้ยืนตรงหรือสงบนิ่งนะครับขอให้เข้าใจตรงกันด้วย เอาตรง เชิญหมู่บริการครับสองท่านชักธงครับ ยกมือขึ้นครับวิ่งมาครับ ซ้ายอยู่ขวาครับหญิงอยู่ซ้าย อ้าวยืนตรงครับพร้อมกันครับยืนตรงกันครับทำความแสดงความเคารพ
ห่างกัน
เชิญ
ถ่ายรูปมา
หมู่ที่สองที่ไม่ใส่หมวก ไปข้างหลังก่อนนะเดินไปเข้าแถวข้างหลัง
อ้าวตรงครับแสดงความเคารพครับพร้อมกัน หนึ่งสองอ่า ท้ายครับสองเท้าก้าวชิดครับเท้าชิดสองเก้าเท้าชิดขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยครับ
ขัด
เท้าชิดเท้าชิด
เท้าชิดครับ เอา พระธงชาติ
เคารพธงชาติยืนขึ้นตรง
มา ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
เทศไทยรวม
มือลงครับมือลงมือลง นำเลยครับ
เทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
ถอดหมวก พนมมือเตรียมสวดมนต์ ลดมือลงสงบนิ่ง สวมหมวก ระเบียบพัก ออกตรง ระเบียบพัก
พี่น้องลูกเสือที่รักทุกท่าน ครั้ง ที่บางคน ก็จะได้กลับบ้านเก่า
แต่มีบางคน ใหม่ แปลก ไม่เคยพบไม่เคยเห็น ใจ หลายอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ นี่คือค่าย ลูกเสือที่ไว้สำหรับการ คุยให้เข้ากับเพื่อนให้ได้
โอ้ จับเพื่อนเร็ว เอาเพื่อน
ใครไม่ไหวยกมือ
เร็ว
ไหวยกมือขึ้น
เอาลูกเสือลูกเสือ ลูกเสือ
หากว่าเรากำลังสบายจงยากหลายพัน แสดงว่าปีที่แล้วจำไม่ได้ ปีที่แล้วว่าไง เออไหนไหนใครนี้เราใครเมื่อกี้เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกมาเออ เรามา อ่ะ มาที่นี่เหมือนปีที่แล้วนะลูกนะ ลูกโป่งเป็นคะแนน เรามาหนึ่งคืนสองวันคะแนนของเรานั้นสามร้อย นะครับพิชิตให้ได้ ตอนนี้ให้คะแนนพวกเราไปแล้วแหละสามร้อยนะครับเอาให้ไปร้อยห้าสิบแต่จะลดหรือเพิ่มอยู่ที่พวกเรานะครับเอาหากว่าเรากำลังสบายปรบมือพัน ปรบมือ หากว่าเรากำลังสบายที่ตบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดการสุขได้ได้ทุกสิ่งอย่าปมีอะไรกันเราจึงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงยากหลายพัน ได้ไหม ได้ยัง เออหากว่าเรากำลังสบายจงยากหลายพัน นี่ <laughs> หากว่าเรากำลังสบายจงยากหลายพัน หากเรากำลังมีสุขหมดการสุขได้ได้ทุกสิ่งอย่าปมีอะไรกันเราจงยากหลายพัน ว้า โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ยคือจะเสียบทิ้งด้วยจะดอกอะไร หากว่าเรากำลังสบายจงแลบลิ้นพัน เฮ้ย โอ้โห ประมาณคืบกว่า อ้าวพวกเราด้วยนะครับถ้าใครไม่ทำอาจารย์โก้ดูให้หน่อยเรามีรางวัลให้นะครับอ้าวหากว่าเรากำลังสบายจงแลบลิ้นพัน ใส่เสียงไปด้วยนิดนึงใส่เสียงไปด้วย ให้มันดังๆหน่อยแหละแหละ นะ ถ้าใครไม่ออกใครไม่เสียงดังระวังเอาหากว่าเรากำลังสบายจงแลบลิ้นพัน หากว่าเรากำลังสบายจงแลบลิ้นพัน หากว่าเรากำลังมี โอ้ โอ้ น้ำลายกระเด็นติดอาเลย แล้วก็จะแลกอะไรแรงแท้ โอ้ยอาจารย์ออกมาแล้วเนี่ยสุดยอด ก่อนที่จะได้รางวัลนั้นมาทบทวนนิดหนึ่งบ้านใส่ทองจำได้เนาะ จำได้ไหม ฮะ ไม่ได้เอาโดเรมอนแล้วกัน ได้ไหมโดเรมอนเอาไม่ได้อาจารย์โก้เป็นโมเดลให้หน่อย มาดูอาจารย์โก้นะเอา หนึ่งสองสามเอาโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนโดเรมิโดเรมิโดเรมิไปร่างเป็นซุปเปอร์แมนไปร่างเป็นซุปเปอร์แมนบินทาราเดนลงบินทาราเดนลงอียายา อียายาเอวเธอหายไป อ่า ได้ ทำเขาบอกว่าทำคนเดียวเขินๆอ่ะไปเลือกเนตรนารีมาคนนึง เอ๊ะเลือกเนตรนารีคนหนึ่ง คนไหนที่เป็นเพื่อนรักอะเลือกมาเลย อ่ะไหน เออ มา มา มาเลยมามาแสดงออกมาสนุกสนานลูกไม่เป็นไรมาเร็ว มาวิวมา ไม่เอาเอาผมผมเห็นแล้วมาขยี้หูขยี้ตาม่วงเลยมามาเรื่อยๆเจ้าละมา เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเพราะว่าเขาน้ำหนักเยอะ ไม่ต้องร้อง ยังมาหาให้ เอาออกมาครับสำหรับแขกทางเจ้าบ่าวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าสาวทำพิธีเสร็จก่อนนะครับเอาทั้งสองนั้นโอ้ยนะครับเหมาะสมกันเหมือนกับกิ่งทอง เหมือนกับกิ่งทองกับเศษเหล็ก อ่ะขยับมาโดเรมอนเห็นแล้วนะลูกเห็นแล้วนะเมื่อกี้เห็นยังเห็นยังโอเคดูซิว่าระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายใครทำสวยกว่ากันใครทำสวยกลับเข้าที่ใครทำไม่สวยมีท่าอื่นต่อเอ้าโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนอะโดเรมิโดเรมิโดเรมิแต่งร่างเป็นซุปเปอร์แมนแต่งร่างเป็นซุปเปอร์แมนบินทาราเรโลบินทาราเรโลอียายายาอียายายาเอวเธอหายไป โอ้ อันไหน ฮะ อ้วนไม่ได้เรื่องนะ เอาในนาทีกลับเข้าไป อ่าในนาทีในนาทีมารับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลอาจารย์ก็เอาเอานี่อ่านี่โป่ง ปีที่แล้วเป่าเป็นไหมยังเป่าไม่เป็นเดี๋ยวทำให้ดูเป่าแบบไหน อาจารย์โก้ช่วยหน่อยเพราะเป่าคนเดียวเป่าไม่ได้ อาจารย์ อ้วน แล้วไม่บอกกันมั่งว่าจะเอาจริง เต็มปาก ปากเขียวปื้อเลยตอนนี้ เป่าไม่ได้ จริงๆเขาเป่าสองคนนะลูกอย่าดึงนะโอ้เสียบ พอพอ เป่าเป่าแรงๆลูกดึงดึงดึงให้ไม่ได้ก่อนแล้วก็เป่า มันไม่ขึ้นเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่แล้วกัน สีเหลือง สีเหลืองจำไว้นะอ่าลูกอ่ะ เออสีเหลืองนะ ไปเอาตบมือเพื่อนหน่อย เอ้าเมื่อกี้โดเรมอนนะลองโดเรมอนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ
แต่มันรุ่นใหญ่อยากเห็นบ้านไทยโท
อยากเห็นบ้านทรายทองใช่ไหม อยากอยากเห็นอ้าวอยากเห็นอ่ะเออ เธอนั่นแหละเออมามา มา มา เดี๋ยวรอเรียกเพราะว่าพวกเราเข้าฐานไม่ได้แน่นอนนะครับอ้าวบ้านทรายทองจำได้ยังจำได้ไหมจำไม่ได้ใช่ไหมอ่ะอาจารย์ตีมาทำทำให้ดูหน่อยอาจารย์ตีมาเป็นโมเดลให้หน่อย <laughs> ก็อาจารย์อยากดูเนาะมามาที่นี่มาดูใกล้ๆเนี่ยเออเอาดูดูอาจารย์ตีนะอ่าดูอาจารย์ตีเอ้าหนึ่งสองสามเอ้าบ้านทรายทองบ้านทรายทองบ้านทรายทองเอามีหญิงเล็ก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 เอามีหญิงใหญ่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 เอามีชายน้อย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 เอามีชายกลางมีพจน์จะมามีพจน์จะนีเอามีแม่นมมีแม่นมมีแม่นมเอามีน้องชายคุณแม่ขอร้อง เอามา ถึงคิวพวกเธอแล้ว มา เอา บ้านทรายทองท่าเตรียม เออทำไมทำไมค้างไว้ดิเอา ตั้งหลังคาตรงๆดิเออเสาก็ตั้งดีๆเดี๋ยวตอหม้อมันก็หลุดหมด ตั้งดีๆ มา เอาบ้านทรายทองท่าเตรียม เอาบ้านทรายทองบ้านทรายทองบ้านทรายทองเอามีหญิงเล็ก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 เอามี หญิงใหญ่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 เอามีชายน้อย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 มีชายกลางมีพจมานมีพจนีเอามีแม่นมมีแม่นมมีแม่นมเอามีน้องชายคุณแม่ขอร้อง คุณแม่ขอร้องทำไงเมื่อกี้อ้าวลองคุณแม่ขอร้องหน่อยคุณแม่คุณแม่ขอร้อง
อ้วนอ้วนอ้วนขอร้อง
ใคร อ้วนหัวเราะเหรอ
หัวเราะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขอร้องไอ้อ้วน
อ่ะ อ่ะอ้วนคุณแม่ขอร้อง อ้าว ใช้ได้อ่ะลองทำไปหาหาในนาลีทำนี้อ่ะคุณแม่ขอร้อง ทุเรศ อ่ะอ้วนอ้วนรับไปลูกอ่ะอ้วนอ้วนกลับมาที่ สีเหลือง ไป อันนี้ยังไม่อยากให้กลับหรอกเถอะนะ เนาะ นอนห้องไหน นอนห้องไหนจ๊ะเดี๋ยวคืนนี้ตีสองเจอกันนะ รู้ไหมตรงไหน ใต้ต้นมะม่วงจะร้องนะ อ่ะไปกลับมาที่ อ้าวสิบคะแนนลูกสิบคะแนน สิบคะแนน สีเหลือง ไม่ต้องเอาเลยนะ ไป ครับอ้าวเมื่อกี้นะครับก็เปิด เซิร์ฟเซิร์ฟให้พวกเรานั้นได้คลายเครียดนิดหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้เห็นพวกเรานั้นไม่ได้กินข้าวแล้วก็เหนื่อยจริงๆอยากจะพาลงฐานเลยนะครับแต่ ด้วยความเกรงใจแดดอาจจะแรงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพวกเราจะเป็นเป็นลมกัน ดังนั้น เรามีกองแล้ว วิทยากรประจำ กองของเราหรือวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับอ้าวยังไม่ได้แนะนำวิทยากรอ่าเชิญคณะวิทยากรทั้งหมดนะครับผมเชิญครับ
พริกเลยพริกเลยพริกเลย ใจบอกให้ ใครคือนั่นดิ หากระพริกเลย
ตามไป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 
ระวังอยู่ตรงควันแล้วแสบตา
เอาน้ำมันใส่
นี่ไง มันอยู่ข้างเดียว
เลย ให้มันร้อนก่
พี่ให้ถ่ายแน่ เออซื้อน้ำมาใส่